ใครที่กินยาเหล่านี้อยู่นะคะ ต้องระวังสตีเวนจอห์นสันค่ะ จากข่าวสาวสวยคนนี้นะคะ เป็นหวัดนะ แล้วก็เลยไปฉีดยา มีอาการแพ้ยาอย่างรุนแรงนะคะ จนกระทั่งทำให้ตาบอด นี่คือภาวะที่เรียกว่าสตีเวนจอห์นสันค่ะ หลังได้รับยาเข้าไปเนี่ย คนไข้จะมีผื่นขึ้นปากบวม รู้สึกหายใจไม่ค่อยออก บางคนมีตาบวมร่วมด้วย จะมีแผลทั่วตัวทุกที่เลยนะคะ บริเวณเยื่อบุอ่อน ไม่ว่าจะเป็นปาก ตา หรือแม้กระทั่งอวัยวะส่วนล่าง ผิวคนไข้เนี่ยจะลอกนะคะ เหมือนมีแบบแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกทั่วตัว ทั้งตาดำและตาขาวของคนไข้นะคะ ก็จะมีแผลถลอกเต็มไปหมดเลย แผลถลอกเนี้ยถ้าเราทิ้งไว้ไม่ทำอะไรนะคะ มันจะหลอมรวมเข้ามาติดกัน ทำให้ตาขาวนะคะ มันลามเข้ามาบังตาดำ ทำให้กลายเป็นเรามองไม่เห็น สิ่งที่สำคัญเลยนะว่าคนไข้จะบอดหรือไม่บอดเนี่ย คือต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วค่ะ โดยเราควรจะวางเยื่อบุรกที่เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ เอามาแปะที่ตาเพื่อป้องกันไม่ให้เยื่อบุตาที่มันถลอกเนี่ยมันหลอมรวมกัน ถ้าทำภายใน หนึ่งถึงสอง วันแรกนะคะ บอกเลยว่าผ่านไปเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าคนไข้เคยแพ้ยาสตีเวนจอห์นสันมา ยาที่แพ้กันบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะ กลุ่มที่เจอบ่อยนะคะ คือกลุ่มเพนิซิลลินนะ อย่างเช่น อะม็อกซิซิลลิน ไดคอกซาซิลลิน ออกเมนติน ยาฆ่าเชื้อกลุ่มที่สองนะ คือกลุ่มซัลโฟนาไมด์ ชื่อในทางการค้าเขาก็คือแบคทริม ตัวนี้ก็แพ้บ่อยนะคะในคนไทย นอกจากนี้นะ มันยังมีกลุ่มยาแก้ปวด เช่นแบบไอบูโพรเฟน ไพร็อกซิแคม ที่เราชอบกินแก้ปวดท้องเมนกันเนี่ย อันนี้ก็เจอเรื่อยๆเลย รวมไปถึงยาโรคเกาต์นะคะ ที่ชื่ออัลโลพูรินอลนะ อันเนี้ยสถิติการเกิดสตีเวนจอห์นสันเนี่ยสูงที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะในประชากรคนไทย ยาวัณโรค ยาต้าน เอช ไอ วี แล้วก็ยาโรคเรื้อนก็เป็นกลุ่มยาที่มีความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ หมอลูกเกด list รายชื่อไว้ตามนี้นะคะ ใครที่ทานยาเหล่านี้อยู่เนี่ย เราจะต้องพึงระวังเสมอว่าเรามีโอกาสแพ้ยาได้ตลอด แม้ว่าก่อนหน้านี้กินแล้วจะไม่แพ้ ด้วยความห่วงใยจากเลสิกหมอลูกเกดค่ะ